I will control you now that I own you. Pushing insanity fearlessly on. I will control you now that I own you. I wanna, I wanna, I wanna, wanna live this life.
Action เอาแล้วนะครับก็สวัสดีพี่น้องกันด้วยนะโอ้ยหัวสั่นก็สวัสดีพี่น้องกันด้วยนะวันนี้ครับพวกผม KraProw อีกแล้วนะฮะเราอยู่ใน Game ที่มีชื่อว่า Game Minecraft นะฮะ
Minecraft ในซีรีส์จูราสสิคครับอยู่กับผมโบ๊ทจากสตีฟแฟมิลี่พอเหอะพอเถอะ
ถ้าผู้หญิงเล่นล่ะ <laughs> ก็เล่นเห็นเล่นทุก part โถเอ้ย
แล้วก็อยู่กับ KraProw แล้วก็อยู่กับเปรมเปรมนะครับ มา part นี้ครับ คือทำอะไรไม่รู้แล้ว
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันทำอะไรพี่โบ๊ทผมมีการทดลองอยากจะมาทำครับ
ไม่ อะไร
เป็นการทดลองเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่ผมเลี้ยงไว้นั่นแหละฮะ
เฮ้ย พี่อยากได้คอยาวไปจับคอยาวหน่อยไหมตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ยคอยาวเรามีเนื้อกันแล้วไม่ใช่เหรอ
คือไปคอยาวแล้วไปละมาละเดินไปละไม่สนละ
เฮ้ยพี่โบ๊ทเดี๋ยวค่อยดิอยู่ไหนวะ
โอ้โห ไปแล้วครับ ผมมุ่งหน้าไปหาคอยาว
อุตส่าห์จะ ทดสอบอะไรซะหน่อย
มุ่งหน้าไปหาคอยาว
เอ้ยพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทเจอตัวแดงๆใกล้ๆบ้านเราเว้ยใกล้ๆเลยอะใกล้หลุมที่พวกคุณด้วย
ไหนไหน ไหนกลับกันกลับกลับครับ
มันเร็ว กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน ตัวแดงๆเห็นพี่โบ๊ทเขาอยากเลี้ยงมากแล้วไม่แน่ใจมั้งตัวนี้ตัวแดงๆนั่นเลยพี่โบ๊ทที่เขาว่าขี่ได้อะ
ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจพี่โบ๊ทกลับมาเร็วดิ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว
ไหนวะไหนวะไหนวะ
หน้าบ้านหน้าบ้าน
มานี่มานี่มานี่มาตรงนี้
ต้นไม้แป๊บ
ปลูกต้นไม้อะไรตอนนี้วะ
เป็นคนรักโลกรักโลก
รักโลกด้วยน้องเนยรักโลก
สวยงาม
มานี่ก่อนพี่โบ๊ทมานี่ก่อนพี่โบ๊ท เข้าประตูนี้มาก่อน
ไหนไหนไหน
อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ผมจะมา พูดถึงไดโนเสาร์นิดหน่อยครับ
ครับผม
ถ้าไดโนเสาร์เนี่ยถ้าสมมติ อันนี้ไดโนเสาร์ของผมใช่ไหมฮะ
ใช่
ถ้าสมมติที่โบ๊ทตีผมเนี่ยมันจะกัดพี่ทันทีเลย
ไหน
แต่ผมสามารถสั่งหยุดได้ไม่เป็นไรครับ มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆอ่ะลองดูฮะ
ไหนวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ไอ้ห่า
<laughs> เฮ้ยอย่าวิ่งเร็วอย่าวิ่งเร็วอย่าวิ่งเร็วเดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้ว
กดหยุดไม่ทันกดหยุดไม่ทัน โอเคครับ
ไปแล้ว
ประมาณนั้นแหละฮะซึ่งถ้าผมตีพี่โบ๊ทเนี่ยไดโนเสาร์ข้างนอกมันก็คงจะกำจัดผมเหมือนกัน
ไหนไหนมาลองดิ
ไม่เอาของพี่แม่งตีทีเดียวตาย
ไหนไหนมาลองแล้วมาลอง
เอ้ยพี่โบ๊ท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 โดนบุกโดนบุกโดนบุก
เฮ้ยตัวสีแดง
เฮ้ยพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทเอานี้เอางี้ดิเดี๋ยว
เอานี่เอาตัวนี้แหละ
พี่โบ๊ทให้มาสู้กัน ไดโนเสาร์กัดไดโนเสาร์ไดโนเสาร์สู้ไดโนเสาร์สู้กัน
ไอ้เหี้ย ไดโนเสาร์พี่อยู่ไหนไดโนเสาร์พี่อยู่ไหน
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วเอ้ย
จะตายแล้วจะตายแล้วไดโนเสาร์
แม่พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทมานี่ล่อมานี่ล่อมานี่
ไดโนเสาร์เราอะไดโนเสาร์เราอยู่
เอาเลยครับเอาเลยครับไดโนเสาร์พี่โบ๊ท
นี่ไง
จะสู้กับไดโนเสาร์
ดันดันไว้ดันดันดัน
เฮ้ยอย่าดันเดี๋ยวมันตก พี่โบ๊ทที่ไหนอะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
ไดโนเสาร์แดงไดโนเสาร์แดงไปดูแล้วพี่โบ๊ท ไอ้นี่แม่งล่อยากเดี๋ยวผมยิงธนู
รอมารอมา
ย่า
รอมา
เฮ้ยมันไม่ตามอ่ะ
รอมาเร็ว
โหจะได้เยอะ
โอ้ยเผาไอ้เผาไอ้เผา
อ้า อ้าเดี๋ยว
มาที่เอาแล้วมาแล้วตัวนี้ของผมโหดครับ damage แรง
มา
damage แรง
ให้มันมาสู้กันนะให้มันตีพี่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ต้องให้มันตีพี่เออให้มันตีพี่ก่อนทีนึง
โอ้
ให้มันตีพี่ก่อนทีนึงให้มันตีพี่ก่อนทีนึง
ตี ได้เลย มาลงหลุมนี่แหละ
เอามันเล็งผมนี่ว่า
เออ
อ้าว แล้วไหนไดโนเสาร์พี่ทำอะไรไหมอ้า โห
สู้ป่ะสู้ป่ะ
ไดโนเสาร์พี่โบ๊ทกัดมันทีเดียวตายเลย
โอ้โหตายโอ้โห โอ้โห
ตบมือให้
โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ดีมาก
เอาไปเอาไป ดีมากดีมาก
โอ้โหไดโนเสาร์พี่โบ๊ทแม่งโหด
เอาได้ดีมา
ได้เนื้อมาด้วยนะ
นี่เผาเผาเผา
โอ้โหได้เนื้อเยอะว่ะ
ผ่านตัวแดงผ่านตัวแดง
ถึงแบ่งกันเอามันเข้าตัวพี่
ไม่เข้าไม่เข้า
เอ้ามันก็ไม่เข้าผมเหมือนกัน
ดีมากลูกพ่อดีมาก ดีมากลูกพ่อ
เออแม่งพี่แม่งโหด
damage เท่าไหร่
damage เท่าไหร่วะ
ไดโนเสาร์ตัวนี้ damage 112ฮะ
โอ้โห
น่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่โหดสุดเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวรอทีเล็กผมโตก่อนโด
กัดทีเดียวตายครับ เฮ้ย พี่ว่าลาวาเนี่ยไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ
ทำไมฮะ
กันแป๊บ
อ๋อเดี๋ยวเผลอเดินพลาดอะไรพวกนี้ใช่ไหม
สงสารไดโนเสาร์ damage ยิ่งแรงอยู่
ต้องให้แบบเป็นไอ้นี่ป่ะวะ เนี่ยไดโนเสาร์ผมแม่งน่ารักแหละ แม่งตา
ใครกล้าไดโนเสาร์
แป๊วเลย
ตัวไหนกล้ามาบุกบ้านนะคิดผิด
<laughs> เมื่อกี้ไดโนเสาร์บุกบ้านไดโนเสาร์ที่โบ๊ทได้จัดการอยู่หมัดเลยครับบอกเลย
ตัวเพายังไม่ตัวของกะเพรายังออกรบไม่ได้ครับท่านผู้ชม
ใช่ตัวของผม damage แค่ตอนนี้ damage 18เองครับเลือดแค่39
ใหญ่ยังไม่พอ
มันกำลังโตฮะ
ใช่เราตัวใหญ่กว่านี้โอ้โหโหดมาก
แน่นอน และผมกลัวมันจะร้องทั้งวันเลยดิ
เออแม่งร้องแบบรำคาญน่ารำคาญแน่นอน
ใช่และใครปลูกกุหลาบแถวบ้าน
หาอะไร หาอะไรอุดปากมันได้ไหม
<laughs> โอ้ยเปรมไดโนเสาร์นะเว้ยไม่ใช่คนไม่ใช่ผู้หญิง อ๋ออะไรอุดปากไม่ใช่นะมัน18บวกโอ้ skeleton แล้วใครบอกว่าจะเอาท็อตมาปักในฟาร์มวัววะเนี่ยโอ้
ไปแล้วครับผมไปเอาอาหารแล้วครับผมจะหาคอยาวครับ
มันยิงกันเองเลยครับยิงเองครับยิงเองครับยิงเองไป
อยากได้คอยาวครับ
อ่า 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 อ่าอือ
จะอยู่อย่างนี้ไกลห่าง
อืออือ โอ้
ให้ฉันเห็น
โอ้
เธอข้างข้าง
ขอบคุณนะเฟรม
สาย archer อยู่แล้ว
สาย archer นะเฟรมเรานักธนู
ไม่มีอาหารอย่างนี้เอาเนื้อนมมาเผา
เอ้ยน่าเอ้ยเดี๋ยว น่าจะไอ้นี่วัวก่อนแป๊บนึง
รอครับ
เอาหลุดจากเซิร์ฟ หลุดเลยฮะ
เย
กลับไม่เข้าได้ด้วยโอเคเราตัดแป๊บนะครับ
้ อย่าเล่านะครับ
แฮ่กลับมาละ
เดี๋ยวเรานะฮะจะไป คือผมอยากได้เนื้อไดโนเสาร์คอยาวครับผมอยากเลี้ยงคอยาวมันอาจจะสู้ใครไม่ได้ก็เถอะ
พี่โบ๊ท พี่โบ๊ทก็ชอบคอยาวเป็นพิเศษเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ที่พี่โบ๊ทชอบดูใช่ไหม
ใช่ ชอบมากที่สุด
เยียบกันซะเยียบกันเยียบกัน
มันอาจจะเป็นตัวที่อ่อนแอนะครับแต่มันก็เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในสายพันธุ์บัวน่าจะประมาณนั้น
เออเฮ้ยใหญ่สุดนะเอ้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใหญ่สุดนะครับของสายพันธุ์ไดโนเสาร์เลย
โอ้สุดยอดแล้วไม่ธรรมดา พี่โบ๊ทเขามักจะสรรหาอะไรที่มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วอุ้ย
อาวุธของมันคืออาวุธของมันนะครับคือใช้หางนะครับตีนะครับ
มัน
กับใช้เท้าเหยียบ
ถ้า
กับเหยียบมัน
เออใช่ใช่ถ้าในหนังอะไอ้นี่ใช่แต่ว่าถ้าที่ผมเคยเห็นนี่มันไม่เคยเลยนะ
ส่วนมากมันเป็นพันธุ์ที่อ่อนแอแต่อาวุธของมันก็คือเอาหางตีอ่ะ
อืมใช่ครับแต่ใน Minecraft ยังไม่เคยเจออะไรเอาหางตีเท้าเหยียบ
ใช่คือมันน้ำหนักของมันไงเหยียบไดโนเสาร์ตายได้เลย
<laughs> ใช่ครับเอาหางฟาดโอ้โหหน้าสั่นนะครับนี่
หมูไดโนเสาร์เยอะมากอ่ะ map เป็นแบบ map ลอยอ่ะ
โอเคฮะ เดี๋ยวนะ โห
คือตอนนี้นะครับ
แต่เมื่อกี้นี่มันมากเลยพี่โบ๊ทที่พี่โบ๊ทไดโนเสาร์พี่สู้กันเนี่ย
จะไป เนาะ
แม่มันน่าจะต่อสู้กันได้นานกว่านี้นะน่าเสียดาย
ใช่ใช่เลย
ไดโนเสาร์พี่แม่งโหดจัดทีเดียวตาย โอเคครับเดี๋ยวเราลองให้เนื้อดีกว่า นี่พี่โบ๊ทอยู่ไหนเนี่ยฮะ
กำลังไปดูไอไดโนเสาร์ไอคอยาว
อ๋อนี่เดินหาคอยาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ตรงที่มันแหลกๆอะจำได้ปะ
เอานี่ไป มันไม่กินแล้วอ่ะไม่กินเนื้อเลยที่ผมให้ ไม่กินก็ไม่กินวะ
เปรมเงียบไปไหนวะ
ฮะ
เกมเขาน่าจะขุดแร่อยู่ เชื่อ
ง่วงแหละส่วนหนึ่ง
<laughs> ไม่แปลกใจง่วงเพราะอะไร
วิหมูลอยได้
หมู หมูลอยได้หรือแมปยังไม่โหลดดิโบส
แบบไม่โหลด
แต่ไม่ โอเคไม่เราทำอะไรดีเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวนะล่าสุดเราไอ้นี่ไว้นี่ว่า นี่ครับ
เพื่อ จะหา คอยาวอุ๊ยไอยตัวอะไรวะไม่ได้คอยาวกลำ มีแต่ภูเขาครับตรงนี้คอยาวอยู่ตรงไหน
เฟรมอยู่นี่นี่ว่า นี่ เอ้ยอันนี้เราสาวพันคอยาววะนี่ ทำไมรูปร่างเหมือนใช่
ใช่เหรอ ถ้าเจอข้ามมาดิเอาเนื้อมันมา
ไม่ผมทำไข่ไว้อะเห็นรูปร่างมันคล้ายๆคอยาวเลย
โอ้ยจริงดิ ผมนี่กลับบ้านเลยครับ
ไข่ ไข่สีเขียวฮะ เอาไงให้โบทเลี้ยงไว้ตรงไหนดีอะ
ตรงไหนก็ได้
ถ้าเลี้ยง ไว้ใกล้ๆนี่ไม่ต้องห่วงไอ้โบทตายแน่นอน
เออ
อุ้ยตกโอ้ยตกลงน้ำพอดี ไม่
ตอนนี้นะครับผมก็เดินมาหาไม่เจออะไรเลยคือแบบ หลงทางแล้วจะกลับบ้านยังไง
พี่โบ๊ทกลับบ้านมาก่อนเดี๋ยวผมให้ไข่ดีกว่าพี่โบ๊ทต้องเป็นคนเลี้ยงเอง นะเพราะมันเป็นไดโนเสาร์ของพี่
ได้เลยดูแผนที่
แน่นอน
เฮ้ยเอาเนื้อกลับบ้านเดี๋ยวมาทีแล้วเอาเนื้อกลับบ้านหน่อย เนื้อเยอะมาก
ฆ่าไปเลยเรามีพ่อพันธุ์ที่บ้านเนื้อวัว กินอิ่มแน่นอน กินอิ่มนอนหลับสบายใจนะฮะ
กินอิ่มหนับสำราญ
โอเค เดี๋ยวนะ โหแล้วมันไม่ฆ่ากันเหรอวะเออดีเว้ย เนี่ย
แกะฆ่าไม่ได้อะไรไม่ฆ่าฆ่าแต่หมูฆ่าแต่วัวครับ เกิดเป็นหมูเกิดเป็นวัวต้องทำใจ
อันนี้ไดโนเสาร์ใครเนี่ย ไม่มีเจ้าของด้วยไหน กินข้าวไหมหนู อ้าวกำบักเฉย
อังกะเลอังกะเลฮีฮา
อ้าวตาย
กลับบ้านไง
อ๋อกลับบ้านทางลัดใช่ไหมครับ
ใช่เลย
เดี๋ยวกลับบ้านทางลัดของพี่อะ
ปล่อยไว้งั้นแหละ
ไม่เก็บของด้วย
ไม่เก็บละสภาพนั้นนะ
โอ้โหโคตรใจเลยว่ะ
ไหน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 คอยาว
ไหนพี่โบ๊ทอยู่ไหนอะ
อยู่บ้าน
อันนี้นี่พี่โบ๊ทข้างหลังพี่ น่าจะเป็นพันคอยาวนะ
เอาคอยาว น่าจะเป็นพันคอยาว
เลี้ยวตรงไหนอะครับ
เลี้ยงในลาวาแหละ
เอ๊ะจะบ้ากันละมัง
เลี้ยงในคอกวัวแหละไม่อันตราย
เออเออใช่แล้วมันเหยียบวัวตายอะ
มันคงไม่ตายเหยียบขนาดนั้นหรอก
ใครจะไปรู้อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
นี่ฮะเลี้ยงไว้ในน้ำครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวมันควรจะตื่นดิพี่โบ๊ทหรอนะ
ในน้ำเนี่ยครับนี่แหละดูว่าตื่นแน่นอนเชื่อผม
เอาออกมาในน้ำดีกว่าพี่โบ๊ท มามันตรงนี้แหละ แล้วท็อตเราก็หายไปเฮ้ยเออดี
อ้าว อย่าตีเลยนะ
ไม่ตีครับไม่ตี ตีปุ๊บไข่แตกปั๊บเลย วางไข่เลยพี่โบ๊ท
วางแล้ววางแล้ว
โอเคครับพี่โบ๊ทเอาท็อตปักรอบด้านด้วยฮะ
นี่เอาลงหลุมเอาลงหลุม
ไม่เอาหลุมพี่โบ๊ทเดี๋ยวตื่นมามันบั๊ก เอามันขึ้นหลุมมาถูกแล้วฮะ
ระวังตีไข่แตกเหยียบเหยียบ
พี่โบ๊ทมีท็อตบอก
กบไข่ก่อนกบไข่ก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นหัวด้วย เหยียบ
เหยียบไข่เหยียบไข่ เหยียบเตือนเตือน
เอา มันควรจะตื่นดิพี่นะ
มีเรื่องแล้ว
โอ้โห เอานะครับนี่คือวิธีการปลุกไดโนเสาร์แนวใหม่นะฮะ
เตือน
คิดค้นโดยโบ๊ทคุงเอง
เตือนเนี่ยเตือนเตือนเตือนมีเรื่องแล้ว
<laughs> แม่ง เออ เออเออเหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไปเออดีดี นะครับ ไหนไม่ต้องใช้ไฟก็ตื่นได้นะฮะ
โอ้ยเหี้ยขี้เกียจเหนื่อยแล้ว
เนี่ย ทอดใจง่ายมาเลย จุดไฟให้หน่อย
จะย่างอะไรกิน จุดเฉยๆไม่ย่าง
นี่ <laughs> ไม่ว่างไงว่างจุดเฉยๆเลย นะครับ
ทำอะไรดี
เรานำมาเพาะพันธุ์ในนี้ด้วยพันธุ์ที่ ไดโนเสาร์ที่โบ๊ทฆ่าได้ด้วย
มาด่วน
ที่ว่าน่าจะขี่ได้อะ
พี่เอามีเนื้อไหมขอเนื้อหน่อย
เนื้ออะไรเอ่ย
เนื้อวัวที่ยังไม่ได้เผา
เก็บไปเก็บเนื้อวัวดีกว่า
ไม่มีนะ มีแต่เผาหมดแล้วอ่ะเอ้ยมีด้วย
เก็บข้าวเดี๋ยว
ขอมั่ง
แต่เปรมจัดการเลยก็ได้
ฮะ
เปรมเรียกว่าไงเดียเปรมฆ่าวัวเลยก็ได้
ฆ่าไปแล้วอ่ะสองตัว
เฮ้ยก่อนข้าวให้อาหารมันก่อนดิ
ถังเราหายไปไหนก็ไม่รู้นะผู้ชม
เฮ้ยถังผมอยู่ในนั้นเฮ้ยเอามา เนี่ยผมทำได้ตัวหนึ่งเนี่ย ผมทำแล้วเนี่ยทำแล้วเรียบร้อย
เยี่ยมออกมา
สวยงามไปทุกอย่าง
มีเธออยู่ข้างๆโอเคเรียบร้อย เอาละฮะ
เดี๋ยวมีเนื้อไหมขอเนื้อหน่อย
ผมนี่เก็บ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 กับกลับ
ใครนะพี่เหรอ
นะอ่าฮะ
พี่มีแต่เนื้อที่เผาแล้วอ่ะ
โอ้ยแมว
เออ
ทำไมต้องใช้เนื้อเผาแล้วไม่เหรอให้ไดโนเสาร์ได้
เผาหมดแล้ว เออก็ให้ไดโนเสาร์ได้เหมือนกันนะเปรม
ฮะให้มันรักกันนะ
เออ
เอามา
การเลี้ยงไดโนเสาร์นี่เนื้ออะไรก็ได้เนื้อซอมบี้ไม่ได้ขนมปังไม่ได้แค่นั้นเอง
แล้วเนื้อนี้ได้ไหมอ่ะ
ฮะ
เนื้อเนี่ย
ไม่แน่ใจลองให้ดู
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ของซันคือไอตัวไอจี๊ดจี๊ด
เออใช่
อะ จี๊ดเป็นของผมนะ
จีจี๊ด
เอาเหรอ
จีจี๊ดของเปรมที่เลี้ยงอยู่เลยนะ โอเคครับ
เป็นชื่อผมเป็นชื่อผม
เรามาลองตัวนี้กันดีกว่าฮะ
เย่เก็บข้าวได้เยอะละ
ได้แล้วโอ้โหตัวแม่งสีแดงน่ากลัวว่ะ
อืมโจเพิ่งรู้ว่าเป็นแดง
มา
เอาไป
โอ้ยโบทมันติดอยู่อ่ะติดอยู่ในหลุมอ่ะหลุมอ่ะ
แยกไป
เลี้ยงไว้ที่ไหนดีนะ
เฮ้ยคอยาวตื่นแล้ว
ใช่เหรอเป็นพันคอยาวมาสรุป
เออ
อยู่ไหนพี่โบ๊ทอยู่ไหน
เชด
คอกวัวคอกวัว
อ๋อเห็นละ
เชดไหนวะต้องไปดูหน่อยครับความสำเร็จของพี่โบนะ การที่เราเหยียบไข่แล้ว
เป็นไง เหยียบไข่แล้วโต
ฟื้นนะฮะโอ้คอยาวจริงด้วย
สีดำด้วยอู
โอเค้สุดยอดนะ ปิดประตูให้
โหเสียงร้องน่ารักมาก
ขนาดนั้นเลย ฮัลโหล
โอ้ภูมิใจ ภูมิใจ
ไอตัวนี้เป็นไดโนเสาร์อันตราย
ภูมิใจได้เป็นกระเทย
ไดโนเสาร์อันตรายต้องเลี้ยงตรงนี้ครับ บอกเลย
โอ้เสียงน่าร้องเสียงร้องแม่งไพเราะ
ตามผมบ้าง
โชคดีนะจ๊ะ
ได้ยินแล้วก็ฟิน
อ๋อ มันพี่โบ๊ทถ้าเอาไดโนแพดไปไว้ที่ไข่เว้ยมันจะมีบอกระยะเวลาฟักไข่ด้วยเว้ย
ฮะ จริงดิ
เออเนี่ย
เนี่ย9% 10% 11% 2
เนี่ยเออเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยของพี่ก็ 20 21
ไหนดูบ้างดิดูบ้างดิดูบ้างดิ
โบ๊ทลงมาข้างล่างที่พี่ขุดไว้อะผมมาเลี้ยงไดโนเสาร์ไว้ในนี้
ตรงไหนวะ
ข้างล่างที่พี่ขุดไว้บ่อใหญ่ๆอะ
อ๋อ
มีน้ำสี่ด้านอะ
เก่งอ่ะ
เจ๋งดีครับ
ไหนไดโนแพดไดโนแพด
ลงมาเลยครับ มันเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วพี่โบ๊ทเอาไปดูฮะให้ไดโนแพดละ
ไหนไหน
ที่เปิดละ
46 เปอร์47แล้วดูเรื่อยฮะ
แน่นอน เฮ้ยตัวนี้ของผมนะเว้ยบอกเลยตัวใครตัวมัน
ขอเนื้ออันนึงดิพี่เผา
มีแต่เนื้อไอ้นี่แล้วนะไปเถอะ
รอดู
อันนึง
เต็มครับ
พี่โบ๊ทอ่ะพี่โบ๊ทเอาไอ้นี่ไป เก็บ
การปลูกไข่
อ้าวเข้าตัวใครวะ เอ้ยแล้วลากมันลงน้ำทำไมเล่า
ไม่เข้าตรง
อ่ะ
เดี๋ยวมันตื่นมาตาย
เอามันขึ้นมาดิ
ถ้าพี่โบ๊ทเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
เอามันขึ้นมาดิ
เอาขึ้นไม่ได้ด้วยโอ้โห
อาฮะไดโนเสาร์เผากันกระโตนะฮะ
กำลังจะโตอะไรเราต้องเริ่มใหม่หมดเลยดิ
เอาจริงเหรอไหนดูดิ เออเริ่มใหม่เลยขอโทษ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
รอรอรอเฮ้ยมันขึ้นเร็วมากอ่ะ
เร็วอยู่แล้ว
ของผมน่าจะตื่นแล้วมั้ง
ไปละไปละ แยกย้ายแยกย้าย
รอดูครับ
โอเคครับ
ตื่นแล้วหรือเปล่ายัง
เปรมเลี้ยงอะไรวะข้างล่างเหรอ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยตื่นแล้วเปรมเลี้ยงอะไรวะแรปเตอร์พันอะไรเนี่ย โอ้ my god นี่แหละครับพี่โบ๊ทศูนย์วิจัยของจริงครับพวกเรา ฮัลโหล
นี่ไงมันชื่อผมแล้ว
ดูอยู่ดูอยู่
ฮะอะไรนะ
ชื่อผมแล้วมันชื่อผมแล้วมันชื่อผมแล้ว
ดีใจมากเลยฮะ เดี๋ยวเชื่อไหมเดี๋ยวตัวไดโนเสาร์พี่โบ๊ทไปฆ่าไดโนเสาร์เปรม <laughs> จะหาให้ โอเคครับเราไป
มันไม่กินน่ะ
78แล้วครับได้58แล้วครับ
ฟื้นอะไรบอกเลยพี่โบ๊ท
ได้เลย
เอากำของหายอีกแกโอ้ my god
พี่พาวันไม่กินน่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมโยนให้มันมันไม่กินอ่ะ
โยนให้อะไรกดคลิกขวาที่มันไหมเหรอ
มันไอ้นี่แล้วขึ้นหัวใจแล้ว
อ๋อ โอเคเรามาดูวิวัฒนาการนี้ต่อฮะ เฮ้ยเอา
เอ้าทำไมเหลือ 30 วะ
มันกินเนื้ออะไรอ่ะ
เอามันลดอ่ะมันลดอ่ะ
รถเหรอ
เอ้าเออมันลด
ไหนพี่โบ๊ทขอดูรถแผ่นหน่อย
ดูอยู่รอเปอร์เซ็นต์เต็มอยู่
จำเรามองไม่เห็นเลย
มันลดได้ลดน่าจะตื่นมั้ง อ่ะไม่เชื่อดูไม่เชื่อดู
โอเคครับ 11 10เออใช่อ๋อต้องคือมันต้องเลื่อนไปเต็มแล้วก็เลื่อนมาลดใช่ไหม
น่าจะประมาณนั้นแหละ
โอเค3 2 1
หนึ่ง
ชิง ไม่ตื่นครับ
คืออะไร
ไม่ตื่นครับก็คือไม่ตื่นแหละครับ
อืม
คือไม่ตื่นเนี่ย
ไม่ตื่นวะ
ต้องอย่าไปจ้องมัน
ตื่นแล้วได้ไปไข่แล้ว
ไข่อะไรเราผมหยิบไข่ขึ้นตัว
กำครับ
ดูเหมือนต้องใช้ไฟด้วยมั้งความอุ่นไม่พอหรือเปล่า
ใช่
ท็อตผมก็หายออกมาแล้วนี่ว่า เอามาเราลองกันใหม่อีกทีท่านผู้ชม
อ้อพี่บอส
เอาเฮ้ย ท็อตแม่งวางแล้วหายอ่ะ
เปมคิดสั้น เฮ้ยเปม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 มึงตัวไม่ดังดิเปม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าวพี่ตีผมทำไมอ่ะ
มาจากไหนวะ
<laughs> อ๋อก็คืออันนี้คือไดโนเสาร์เปรมไงฮะพี่โบ๊ทเข้าใจไหมครับ
ได้ได้จะสู้ใช่ไหมจะสอบตัวใหญ่ลงมา
ไม่เอา
ลงมา
<laughs> เอาแล้วไงเอาแล้วไงต่อไปนี่กลายเป็นศึกไดโนเสาร์เลยฮะจากเอาไว้ป้องกันตัวเองเอาไว้ทำร้ายกันเอง <laughs> โหเป็นโคตรโหดร้ายเฮ้ยไดโนเสาร์เปรมจะฆ่าไดโนเสาร์พี่อยู่วะเนี่ย
เหนื่อยอ่ะ
อ๋อนี่ไงพี่โบ๊ทมันมีบอกค่าด้วยครับ มันบอกว่าegg is not hatching นะฮะไข่ไม่สามารถโตได้เนื่องจากอากาศหนาวเกินนะ too cold
อ๋อ
เชดเดมโอเคเปรมฝากวางท็อตหน่อยท็อตพี่วางแล้วแม่งบักอะ
ลาวาไว้ตรงลาวาดิ
นี่ไม่ต้องแล้วครับนี่แหละวางท็อตรอบด้านแล้ว
เราอ่ะ
โหลดใหม่แล้วโหลดใหม่แล้ว เยี่ยมฮะ
ขึ้นไป
เดี๋ยวพี่ช่วย
ไอ้หนู ขึ้นไป
นับว่าสมจริงมากท่านผู้ชมบอกเลย
เดี๋ยวพี่ช่วยกะเพรา
ช่วยอะไร
ให้ความอุ่น
พี่โบ๊ททำอะไรวะ
ลาวา
พี่โบ๊ทมันน่ากลัวอยู่ด้วยเนี่ย
ช่วยให้ความอบอุ่นเฮ้ย creeper
Dino Creeper
ไม่ ไอ้หนู
อ้าว ไดโนเสาร์เปรมจมน้ำ ลาก่อน <laughs> ลาก่อน
ไหนต้องการความอบ
ไม
เออ่กูอุดน้ำกันดีกว่า
ขึ้นไป ขึ้นอุ่นน้ำให้หน่อยอุ่นน้ำให้หน่อยเร็ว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 
อุดน้ำรูอื่น
เร็วเร็วพี่เผา
ไหน
ไม
ไหน่
อ๋อตายแล้ว
ไดโนเสาร์เปรมจมน้ำอ่ะ
ตายเลย ขอ pickaxe หน่อยขอ pickaxe หน่อย
พี่แกเอานี่ไปเลยอ่ะพี่แก diamond
ขอบคุณมาก
เอาพี่บอสขุดทำไมอ่ะ
ชาบู
ชาบูอะไร
อ๋อ
ทำยังกับบูชายัน
ให้ความอบอุ่นให้ความอบอุ่น
โอ้
ตื่นมาเราวาตาย
ใจเย็นเดี๋ยวมันก็ตื่นแล้วนั่นน่ะสิ
เดี๋ยวมันตื่นจะตื่นเร็วไง
มันจะตื่นอยู่แล้ว ใจเย็นๆเนี่ยพี่บอสเนี่ย 80% 81แล้วเนี่ย
เห็นไหมมีความร้อนพี่ให้ไปไง
เหรอเอาโค้ไม่ใช่เอา
เฮ้ยขึ้นไม่ได้เฮ้ยช่วยที มึงเอาหินมาอุดเนี่ย
<laughs> เอาหินอุดเอาหินอุดโอเค
เฮ้ย
เอาหินมาอุดไง
แล้วอุดน้ำตรงนี้ดิ
อุ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเผาไอ้เผา
โอเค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 
มาตีพี่เฉยเลย มึงตีกูเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว พี่โบ๊ทเดี๋ยวสาวผมเดี๋ยวนะ
มึงตีกูเหรอ
เฮ้ยมันกลายเป็นชื่อผมเลยว่ะ
มึงตีกูเหรอ
หมายความว่าไงครับผมยังไม่ได้ให้อาหารมาเลยมันกลายเป็นชื่อผมแล้วอะ
อยากตายใช่ไหมอยากตีกูเหรอ
ใจเย็นใจเย็น อุ้ยแต่มันซนมากเลยเว้ย
โอ้เสียงโหดมาก
โอ้โห ไปแล้ว
อ๋อ การล่าพันธุ์ไดโนเสาร์ครั้งนี้นะว่าประสบความสำเร็จนะพี่โบ๊ทนะเฮ้ย ลาวา โอ้โบ๊ททำอะไรเนี่ย
โดนเอง <laughs> โดนเอง
มาตายตาย อ้าวตาย พี่โบ๊ทไม่โคตรเกรียนอะ โอ้ยที่สามว่าพวกเราทำอะไรเกรียนๆนี่ไม่ใช่อะไรง่วงฮะ
นี่เอาหายของหายหมดเลย
บอกเลยว่า เล่นกันอย่างสลึมสลืออุ้ยไดโนเสาร์ผม
ติด เล่น
อ๋อไม่ได้โตขึ้นนี่หว่า โตขึ้นบ้างมันไม่โตขึ้นเลย เฮ้ยแต่ damage เพิ่ม damage เป็น19แล้วครับเลือดก็ 41แล้ว
เย็ด ของพี่ damage เพิ่มปะ
ของพี่ดูเหมือนโตเต็มวัยแล้วมั้ง100 กว่า
ต้องเอาหมูมาให้มันกัดเล่น
เออเป็นไปได้
เอามันออกรบไปบ่อย
ไหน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 ขอดูหน่อยดิ ไม่เพิ่มอ่ะพี่ 114เท่าเดิม
เอา มีคนตีผมครับมีคนตีผมครับขึ้นมาเลย
ใครตี มันขึ้นไม่ได้ครับพี่โบ๊ทมันติดข้างล่างไอ้คนต้องเชื่อมันแล้ว
ขึ้นมาเลย
ไดโนเสาร์พี่แม่งติด ไดโนเสาร์ผมเป็นไงบ้าง ไดโนเสาร์ผมมันก็ติด ติดแม่งอยู่บล็อกนี้แหละโอเค กันมันก่อนเดี๋ยวมันออกมาโอเคเยี่ยมฮะ
มา
เอาเฮ้ย ไดโนเสาร์อยู่ไหน อ๋อนึกว่าจมน้ำตายไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่โบ๊ทพี่โบ๊ท pickaxe pickaxe ขอ pickaxe หน่อย พี่โบ๊ท
ไม่อยู่อ่ะก็ตายไปแล้วเมื่อกี้
นี่ นี่
ช่วยกันทุบช่วยทุบเร็ว
มันติด
ช่วยทุบช่วยทุบ
เอาออกมาแล้วออกมาแล้วโอเค อุดน้ำด่วนเลย
ทีหลังก็ต้องพกกระไดให้มัน
อุดน้ำไม่ อุดน้ำโอเค ผมนี่กลัวน้ำไปเลยครับ
อย่านะ อย่านะ
แล้วที
ตายซะพี่โบ๊ทตายซะตายซะไดโนเสาร์ไล่กัดนี่น่ารัก
อย่านะ มาดิมาดิกัดมาดิมาดิมากัดข้างบนมากัดข้างบนดิมามา
ไม่ยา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 ใจเย็นนั่งนั่งโอเคดีมากดีมากลูกรักดีมาก
มา
ดีมากดีมากลูกรัก
เอา
กัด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 มัน
มากัดเดี๋ยวขึ้นข้างบนเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องไห้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหไอ้โบ๊ทไม่โหดร้าย โอเคนั่งอยู่นี่เลยครับหัวแม่งจุ่มด้วยนะ ถ้าพี่โบ๊ทเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
มาดิมาดิ
แล้วทีไดโนเสาร์ผมไม่เคยช่วยอ่ะ
มา
<laughs>
อย่าไปเรียกไอ้ตัวใหญ่แบบ
เรียกตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่มันนี่ได้เหรอวะ
ลงมานี่ลงมานี่
โอเค โอเคครับ
นี่อยู่นี่
อ้าว
มึงกัดกู
เดี๋ยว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 คือหมายความว่าไง
นั่งนั่งลูกพ่อนั่ง ไม่เชื่อฟังกันด้วย
ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเจ้าของยังอยู่เหมือนเดิมนะ
เชื่อฟังเลยเชื่อฟังเลย
อ๋อเมื่อกี้พี่โบ๊ทไปตีมันหรือเปล่าใช่ไหม
เออใช่ใช่
เออถ้ามันตีกลับพี่โบ๊ทต้องกดที่ขวาอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันหยุดตีฮะ
ขี้ขวา
เออใช่เอ้ยพี่โบ๊ทได้ทำอะไรจะให้ไดโนเสาร์มันลงไปข้างล่างอ่ะอย่านะ อย่า อย่าพี่โบ๊ทลงไปข้างล่างลงไป <laughs> ไปลงไป ลงไปเออลงไปลงไป ลง พี่โบ๊ทไม่ชั่วร้ายเลยครับคิดจะเอาไดโนเสาร์พี่โบ๊ทมากัดผมไหม เฮ้ย ทำไรอ่ะ พี่โบ๊ทแม่งโหดร้ายมากครับโอ้โหพี่โบ๊ท
ตีไม่เข้าตีไม่เข้า
อ่า ศูนย์วิจัยผมนี่โอ้ยอ่า
เอาตีในสองเอาตีในสองไม่เข้าเอา
อ่า เอ้ยเอ้ยมันจะตีมันเดี๋ยวตีมันมันจะตายแล้ว
บอกไปอย่าตีพี่เลย
เออได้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 นี่ตีตีหยุดหยุดหยุดมันหยุดแล้วหยุดแล้ว
อย่าตีพี่เลย เออเฉยเฉย
โอ้เกือบตายเลือดเหลือหนึ่งถ้าพี่โบ๊ทตีมันอีกทีมันตายแล้วเนี่ย
ดูซิ ไม่ตายเลยเห็นปะ เนี่ย
โอ้พอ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 อย่าตีมัน
พอเนี่ยตีหลายทีเนี่ย
เออมัน อ๋อมันคือเปิดโหมดได้ว่างั้นเถอะใช่ไหมเฮ้ยพี่โบ๊ทอย่าขุดหิน
ใช่
หมดอมตูดเอ้ยอมตะ
อะ เผามันตายเอง
มันตายเองไง
เผา
<laughs> มันตายเองไง
มันตายเองแล้วพี่นึกอยู่นะพี่
โอ้ยไดโนเสาร์อะไร
พี่เผาพี่เผา พี่เผามันเตอร์ตัวใหญ่มันจะลงมา
ฮะ เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่านะไดโนเสาร์พี่โบ๊ทอย่าลงมา
อย่าลงไปลูกพ่ออย่าลงอย่าลง
เลยพี่โบ๊ทผลักมันลงมาทำไม
ขอร้องอย่าลง โอ้ยโอ้ย skeleton skeleton จัดกระโดดเลยกระโดดกระโดด
เฮ้ยเป็น
ขุดดิขุดขุด
น้ำมันนั่นแหละ
ว้า
โคตร มัน
โอ้ย
กระโดดน้ำมันเมื่อกี้ใน skeleton ยิงพี่
โอ้
ใครฆ่าเนื้อสอยเผาวะ
ยพี่โบ๊ท พี่โบ๊ทนั่นแหละฆ่าไดโนเสาร์ผม
ไม่ได้ตั้งใจเลย
โอ้โหเจตนาชัดๆมันจะตีกูไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยอย่าตีอย่าตี
เอ้ยอย่ามองหน้าอย่างนี้ดิครับ มองหน้าเอ้ยเจอเอ้ยเจอ
นี่
pickaxe diamond ละที่บอสทำตกไป
skeleton ก็เหลือแค่ลูกธนู
อ่า โอเคครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเราเรียนรู้กันได้เยอะนะพี่โบ๊ทจบ part ก่อนไหม
ใช่เออจะพัดดีกว่า
ไปโอเคแล้วค่อยเจอกัน part หน้านะ See you again เย้เฮลแล้วเจอกันบ๊ายบาย
ครับผม บ๊ายบายโอ้โหแบบ
จุ๊บจุ๊บ
กะเพราข้าวไดโนเสาร์พี่ชั่วมาก
หลา
เออบ๊ายบายครับ
คอยาวพี่ก็ยังอยู่นะโอเคบ๊ายบาย See you again เย้เฮลแล้วเจอกัน
เฮ้ยขอยาว
<laughs>